อุ้ย เขาก้มหน้าเลยอ่ะ
你好，你从中国来吗？
不是，
不是，从马来西亚来。
เอาละเอาละ bye bye
两次啊，两两个字。
ยอมอะคารวะ
去去哪去哪里买东西？在泰国啊？
泰国啊，我我朋友比较知道。
ประตูน้ำ
ประตูน้ำ
那边又便宜又多。
พาได้ของถูกเลยของเยอะ
没有，它不是便宜罢了，它又好又美，耐用，耐用又美啊。
耐用。
耐用又说能耐很久。
ไปดีกว่า ตัวแปลไม่ไหว
แล้วก็มาถึงช่วงที่ต้องเอาข้อมูลความต้องการของลูกค้ามาสร้างนวัตกรรมแล้วครับ เพราะการสร้างสินค้าอะไรขึ้นมาสักอย่างจำเป็นต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้ครบ
เรากำลังระแวงสองฝั่งนี้ มันป๊อไปเปลี่ยนเป็นชุดนี้
ราคาคำนวณให้เลยครับ
มันเป็นการสแกนหน้าปุ๊บออกมาเป็นแบบบอกหมดเลยว่าต้องทำอะไรกับหน้าตัวเองบ้าง
Startup Star ดารา สี่จุดศูนย์ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ ไอ เอส บี ซี กับการสอบกลางภาคที่รู้ๆกันอยู่ว่าโหดสุดๆ มาดูกันว่าคุณหว่าหวากับธุรกิจขนตาปลอมจะรุ่งหรือร่วง
ว้าว สบายดีนะน้องหว่าหวา สบายดีนะ สบาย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 
จะมีบางคนที่เห็นรูปพวกนี้นะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเป็นตุ๊กตาในปกอัลบั้มทุกอัน บางคนอาจจะคิดว่าเป็นกลยุทธ์ของทางบริษัทนะคะ ที่จะทำให้โปรเจกต์นี้ลึกลับน่าค้นหานะคะ จริงๆเราไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทุกปกเป็นรูปตุ๊กตา ก็คือบริษัทคิดว่าเราสองคนเนี้ยหน้าตาไม่สวย คือรู้สึกว่าหน้าขึ้นปกไม่ได้จริงๆทำไมอ่ะเราไม่สวยตรงไหนแล้ว หน้าเราหมวยมันไม่เป็นลูกครึ่งมันไม่ตาโตอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ <laughs> มาตาโตสวยแล้ว ด้วยการที่เราค้นพบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือขนตาปลอม Baby Lashes นะคะขนตาปลอม Baby Lashes ทำเลือกขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหารูปทรงตาของสาวเอเชียโดยตรง
ตาที่แบบสมมติว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีรอยกาวติดอยู่ใช่ป่ะคือจะใช้รอบที่สองที่สามก็ไม่ได้อะไรเงี้ยต้องลอกไอ้กาวก่อนหรือไม่ก็ต้องทิ้งไปเลย อันนี้ของเราเหมือนกับที่อื่นไหมคะ
คือจริงๆแล้วขนตาปลอมเนี่ยคือมัน reuse ได้
ใช้น้ำอุ่นแล้วก็ขึ้นมาตากแล้วก็เอาน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์มาราดๆหน่อยก่อนใช้
ค่ะใช้ได้ค่ะใช้ได้
แก้เคลียร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่เอาล้างคอนแทคเลย
เรามีเทพ cosmetic อยู่
ขอคำสั้นๆเลยค่ะแค่คำเดียวที่สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างแบรนด์อื่นที่ขายอยู่บน shelf อย่างเงี้ยฮะ
ไม่แปลกไม่แปลกค่ะ
ต่อกันที่หนุ่มหล่อน้องปีโป้ที่พกทีมงานคู่ใจซึ่งสร้างผลงานให้ร้านไอนุดังเปรี้ยงป้างมาแล้ววันนี้จะดังหรือดับเดี๋ยวรู้กันครับ
ครับผมผมพอนะครับผมเป็น เอ็ม ดี ของไอนุครับผมก็จริงๆแล้วทุกคนมีความฝันที่อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองอยากเปิดร้านอาหารอยากทำที่นั่งชิลด้วยกันใช่ไหมครับอย่างวันจันทร์ตอนจันทร์เช้าหรือว่าวันศุกร์เย็นอย่างเงี้ยรถติดมากจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วผมก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะเปิดร้านอาหารทำไมเราไม่เปิดร้านนั่งชิลที่อยู่ที่เดียวกันเลยนะครับผมเลยเปิดอ่ะ Japanese restaurant ในที่เดียวกันใช้อาหารสดใช้ที่ที่คุณรู้สึกว่ามีคุณภาพ
โอเค
ไปนี่ครับ
ผมกับคุณหมูจะแวะไปเช็ค
โอ้โหอย่าว่าแต่กินฟรีเลยเดี๋ยวดูแลเลยดีกว่า
และคนสุดท้ายสาวสวยของเรากับธุรกิจจิวเวลรี่เอาใจช่วยให้รอดนะครับน้องดารัณ
แบรนด์ของเรา Boyish Jewelry ค่ะ ปกตินะคะที่เราเห็นตามท้องตลาดเครื่องประดับของเราจะมีทั้งผู้ชายและของผู้หญิง ตอนนี้มันก็จะทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนต้องเจอแน่นอน ผู้หญิงก็ใส่เครื่องประดับของผู้ชายไม่ได้ ผู้ชายก็ใส่ของเครื่องประดับของผู้หญิงไม่ได้ บางทีที่เป็นเพศที่ สาม ก็ไม่สามารถที่จะใส่เครื่องประดับของผู้หญิงได้เพราะออกแบบมาให้เป็นของผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำการนะคะที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เป็นดีไซน์ที่เป็นยูนิเซ็กสามารถใส่ทั้งชายและหญิงได้ อย่างเช่นแหวนวงหนึ่งเนี่ยก็สามารถใส่ได้ทุกนิ้วเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ chocolate and flower is die and get eaten but jewelry is forever jewelry ไม่มีวันตายค่ะ ไม่เน่าไม่เสียลงทุนแล้วก็อยู่ได้ตลอดกาลขายวันนี้ไม่ออกปีหน้าก็ขายได้แน่นอน
ว้าว
จิวเวลรี่คือแบบไม่มีวันตายอะไรก็ตามเนี่ยนะคะคือจริงๆมันคือเราต้องแยกให้ออกระหว่าง costume jewelry กับ high jewelry สิ่งที่คุณทำอยู่มันคือ costume jewelry ไม่ใช่เป็นพวกเขาเรียกว่าเพชรนิลจินดา เพราะฉะนั้นน่ะมันมีวันตายนะครับ เราจะต้องโฟกัสไปที่กลุ่มกลุ่ม mass มากขึ้นคือกลุ่มแบบผู้หญิงผู้ชายที่ที่บอกว่ากระเทยใส่จริงกระเทยอยากเป็นผู้หญิงนี่แหละฮะเพียงแค่ไม่มีไซส์ใส่เราก็ต้องทำเขาเรียกว่าแนวที่เป็นของผู้หญิงนี่แหละฮะแต่ว่าคือไซส์อาจจะใหญ่ขึ้นหรือมีไซส์ที่ vary มากขึ้นแต่ว่าเอาทอมอะ หล่อๆสิบคนเนี่ยแล้วมาใส่จิวเวลรี่ของเราอะแล้วเหมือนแบบถ่ายเป็นภาพ ad นะ ให้แบบว่าหาตลาดแบบที่มันเป็นที่เราต้องการให้เจอก่อนแล้วค่อยแบบ explore ไปด้านด้านอื่นต่อ